สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่ฝ่ายการบริหารงานภายในวิทยาลัย ซึ่งแบ่งตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552 ข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบที่ถามเกี่ยวข้องกับอาชีวะอีกเช่นเคยนะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกันกไก่ฝ่ายวิชาการ ขอไข่ฝ่ายบริหารทรัพยากร คอควายฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา งองูฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ จอจานฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา การตอบคำถามข้อนี้นะครับท่านจะต้องใช้องค์ความรู้ หรือใช้เนื้อหาจากระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552 ครับ ก็คือจะเป็นระเบียบตัวนี้นะครับซึ่งก็เป็นระเบียบที่วิทยาลัยของอาชีวศึกษาทั่วประเทศนะครับใช้บังคับภายในวิทยาลัยของตัวเองนะครับ ระเบียบก่อนหน้านี้จะเป็นของปี 2549 นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นฉบับที่ใช้งานจนมาถึงปัจจุบันเป็นฉบับนี้ครับเป็น 2552 ฉะนั้นท่านต้องดูดีๆนะครับว่าท่านไปอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาของอาชีวศึกษาเนี่ยมันเป็นระเบียบปี 2549 หรือว่า 2552 นะครับตัวล่าสุดคือ 2552 นะครับยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไขใดๆเพิ่มเติมอีกทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางงานที่เกิดขึ้นตามนโยบายใหม่ๆนะครับแล้วก็จะไปสังกัดอยู่ในฝ่ายโน้นฝ่ายนี้นะครับตามในระเบียบนี้จะไม่มีบอกนะครับแต่ว่าโดยเขาเรียกว่าโดยหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแล้วก็จะมีเหมือนกับจะดึงงานตัวนั้นไปอยู่ในฝ่ายของตัวเองนะครับโครงการใหม่ๆที่มันเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงสถานศึกษาคุณธรรมพวกนี้นะครับนี่ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆหลังจากที่ระเบียบตัวนี้มันโผล่ขึ้นมานะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของสิ่งใหม่ที่เติมเข้ามาถ้าท่านเคยปฏิบัติงานอยู่แล้วเนี่ยในอาชีวศึกษาเนี่ยท่านก็จะรู้ดีนะครับแต่หลายท่านยังไม่รู้เดี๋ยวทีมงานแอดมินก็จะนำเสนอในส่วนของข้อสอบข้อต่อไปนะครับนะสำหรับเนื้อหาที่ต้องไปอ่านคือเนื้อหาในนี้นะครับ นะท่านก็ ไปดูมาดีๆแล้วกันนะครับเนื้อหามันเยอะนิดหนึ่งแต่ก็ตั้งใจอ่านก็ เข้าใจนะครับแล้วก็แป๊บเดียวแค่นั้นแหละครับมันไม่มีอะไรมากนะครับอ่านหนังสือเนี่ย นะครับทำใจให้เข้มแข็ง มันจะเยอะขนาดไหนถ้าเราตั้งใจแล้วก็ มีความแน่วแน่มีสมาธิเนี่ยมันอ่านจบแป๊บเดียวนะครับ ดีไม่ดีท่าน อาจจะอยากอ่านไม่เลิกด้วยนะครับถ้ามีสมาธิจริงๆนะครับ ฉะนั้นก็มาดูในส่วนของ เฉลยข้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะ มันจะมีอยู่5ตัวเลือกตอบนะครับฉะนั้นขอเฉลยเลยแล้วกันว่า ข้อที่ไม่ใช่ฝ่ายการบริหารงานภายในวิทยาลัยนั้นก็คือข้อ คอควายครับ ฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษาครับไม่ใช่ ฝ่ายที่มีอยู่ในแต่ละวิทยาลัยครับ ฉะนั้นข้อนี้หลายๆท่านตอบถูกแต่บางท่านยังตอบไม่ถูกบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร สาเหตุที่มันไม่มีนะครับเพราะว่า มันไม่มีชื่อนี้ครับมันไม่มีชื่อคำว่าฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษาครับ ใน ฝ่ายงานของอาชีวศึกษานั้นจะแบ่งออกเป็น4ฝ่ายด้วยกันดูตามโครงสร้างตัวนี้เลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมแถวที่2นะครับ ครับก็ดูในช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแถวที่2นะครับ มันจะมีชื่อฝ่ายบอกอยู่นะครับว่า ในแต่ละวิทยาลัยนั้นจะต้องมีฝ่ายงานใดบ้างนะครับ ฝ่ายที่1ก็คือฝ่ายบริหารทรัพยากร ฝ่ายที่2คือฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ฝ่ายที่3คือฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับฟังดีๆนะ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ฝ่ายสุดท้ายก็คือฝ่ายวิชาการ นะครับฉะนั้นถ้าท่านดู หรือจำตารางตัวนี้ได้นะครับจำโครงสร้างตัวนี้ได้ ท่านก็จะสามารถตอบคำถามในข้อนี้ได้อย่างถูกต้องโดยไม่ลังเลสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเหตุผลที่ต้องตอบข้อคอควายก็คือว่า มันไม่มีฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษานะครับ ฝ่ายที่มันมีก็คือฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับต้องมีคำว่ากิจการนักเรียนนักศึกษาด้วย นะครับ งั้นกอไก่ขอไข่งองูจอจานเนี่ยคือฝ่ายที่มีอยู่ใน ระเบียบตัวนี้นะครับแล้วก็แต่ละสถานศึกษาจะต้องมีฝ่ายเหล่านี้อยู่นะครับ งั้นคอควายเนี่ย มันเป็นตัวเลือกตอบที่มัน หลอกกันแบบง่ายๆนะครับก็คือหลอกคนที่แบบ ยังไม่เคยอ่านระเบียบตัวนี้มาก่อนนะครับคนที่ยังไม่มีความรู้ตรงนี้มาก่อนนะครับก็เลยมาต้องสงสัยแน่นอนครับคอควายกับจอจานเนี่ย นะครับ ว่าเฮ้ย มันอะไรวะนะครับมันกิจการหรือไม่มีกิจการแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านที่แบบ ไม่จะเดาเป็นข้ออื่นอย่างเช่นฝ่ายบริหารทรัพยากรน่าจะไม่มี ก็อาจจะตอบข้อขอไข่ก็ได้นะครับฉะนั้น ใน หัวข้อตรงนี้นะครับ เฉลยข้อนี้นะครับก็ต้องเป็นคอควายคือฝ่ายพัฒนา นักเรียนนักศึกษาซึ่ง มันไม่มีชื่อนี้แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าทีมแอดมิน สร้างตัวเลือกตอบที่มันง่ายเกินไปนะครับ <laughs> แต่ว่าเชื่อว่า หลายท่านที่มีความรู้เนี่ยจะตอบได้แบบอย่างมั่นใจเลยนะครับฉะนั้นส่วนหนึ่ง ถ้าข้อสอบตรงนี้มันง่าย อย่างน้อยท่านก็ตอบได้ถูก แล้วก็สร้างความมั่นใจกับท่านนะครับ คิดอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าท่านที่ยังไม่รู้นะครับท่านก็ต้องกลับไปอ่านระเบียบพวกนี้นะครับ เนี่ยระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552นะครับแล้วก็มาดูแผนผังที่อยู่หน้าด้านหลังสุด ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของฝ่ายงานต่างๆทั้ง4ฝ่ายแล้วแต่ละฝ่ายก็จะมีงานย่อยๆอยู่ในฝ่ายนั้นด้วย นะครับก็ไปไล่ดูนะ ยินดีกับทุกท่านที่ตอบได้อย่างถูกต้องนะครับ ท่านที่ยังตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ เริ่มรีเซ็ตความรู้ พวกนี้ใหม่ มันเป็นความรู้ที่อยู่ในอาชีวศึกษาโดยตรงนะครับอยู่ในวิทยาลัยโดยตรง ฉะนั้นถ้าเวลาที่ท่านจะมาสอบอาชีวศึกษาเนี่ยท่านไม่รู้เนื้อหาตรงเนี้ย นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่เอามาออกข้อสอบก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเขาเอามาออกข้อสอบ แล้วท่านจะตอบ เหมือนคนอื่นได้ไหม หรือถ้าท่านตอบเนี่ยมันก็ตอบแบบเดาๆนะครับถ้าเดาถูกก็ได้คะแนนถ้าเดาผิดก็เสียคะแนน นะครับฉะนั้นถ้าไม่อยากเดาเนี่ยก็ไปอ่านเนื้อหาตรงนี้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของเนื้อหาเนี่ย นะครับมันก็จะมี ให้ท่าน ไปอ่านหาอ่านได้ง่ายๆตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ในตัวเว็บไซต์ของอาชีวศึกษาก็มีนะครับเนี่ย wec.go.th เนี่ยก็มี นะครับ แต่ถ้าขี้เกียจที่จะไปหาเนื้อหาที่มัน อยู่ตามเว็บหรืออยู่ตามอะไรก็แล้วแต่มารวบรวมนะครับก็ ทีมงานเราจัดเนื้อหาไว้ในหนังสือเล่มสีฟ้าแล้ว นะครับจะอยู่ในช่วงของตอนท้ายๆนะครับมีเนื้อหาครบ แล้วก็มีตัวอย่างข้อสอบให้ท่านได้ฝึกทำด้วยนะครับ เป็นข้อสอบที่คิดขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ไป คัดลอกมาจากไหนนะครับฉะนั้นถ้าท่านผ่านชุดความคิด ที่ทีมแอดมินใส่ไปในข้อสอบได้ ผมเชื่อว่าแม้เขาจะออกข้อสอบเกี่ยวกับเนื้อหาตรงนี้มาประมาณสัก10ข้อ ท่านก็ตอบได้ทั้ง10ข้อแน่นอนหรือ ออกมาแค่1ข้อท่านก็ตอบได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้น เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกข้อสอบอะไร แต่ส่วนหนึ่งก็คือ เราได้ทำการ ศึกษาเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลจริงๆนะครับ หรือถ้ามาอ่านหนังสือของสำนักติวไหนก็แล้วแต่ที่เขาไปเอาเนื้อหาจากแหล่งจริงมาก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างของเราก็ไปหามาใส่เหมือนกัน ก็อาจเอาจากแหล่งข้อมูลจริงๆมาใส่ ฉะนั้นท่านที่มองหาเนื้อหาตรงนี้อ่านอยู่ก็ลอง หยิบไปอ่านนะครับ นะ มันก็จะได้คำตอบที่สมบูรณ์แบบตอบได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องไปอายใครเวลาที่เราแบบ ไม่รู้แล้วต้องไปตอบ <laughs> แบบพูดไม่เต็มปากประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ มันไม่ใช่ฝ่ายบริหารภายในวิทยาลัยก็คือคอควายครับ ฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา รวมถึง บางฝ่ายที่จะเป็นตัวหลอกอื่นเนี่ย ถึงแม้มันจะหลอกยังไงเนี่ยท่านก็ตอบได้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านผ่านเนื้อหามาแล้ว นะครับ แอดมินก็ เริ่มต้นจากการอ่านเนื้อหาแล้วก็มาสรุปย่อเป็นของตัวเอง แล้วเรามาเจอข้อสอบพวกนี้มันง่ายมากเลยนะครับ คือถ้าเรามีความรู้ชุดความรู้อยู่ในระบบความจำของเราเนี่ย ทั้งหัวข้อทั้งรายละเอียดเนี่ย เวลาจะตอบอะไรมันง่ายไปหมด จนบางครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่า เฮ้ยจริงเหรอวะ มันตอบแบบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะนะครับ คือมันก็งงกับตัวเองนะครับ บางครั้งเนี่ย จนขาดความมั่นใจก็มีนะครับ แต่ว่าโชคดีที่แอดมินก็ได้พยายามทำข้อสอบก่อนเข้าสู่ห้องสอบ จากข้อสอบต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเนี่ย จนเข้าใจแล้วว่าอ๋อถ้าเราอ่านหนังสือไปดีเนี่ยข้อสอบมันจะง่ายมาก ง่ายจนแบบเราวิตกไปเองว่าเราตอบถูกหรือตอบผิดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทำข้อสอบปรนัยให้กับท่านได้ฟังดูนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางด้วยนะครับ ข้อนี้ ก็ยืนยันนะครับ ข้อใดไม่ใช่ฝ่ายการบริหารงานภายในวิทยาลัย ตามระเบียบนะครับ ก็ต้องตอบว่าข้อ คอควายครับ ฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา เหตุผลคือมันไม่มีอยู่ใน ฝ่ายงานทั้ง4ฝ่ายในตามระเบียบในแต่ละวิทยาลัย มันเป็นฝ่ายที่ คิดขึ้นมาเป็นตัวหลอกแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อ่านหนังสือเยอะๆนะครับ อ่านเยอะได้เปรียบกว่าคนอื่น มันไม่มีใครรู้หรอกว่าข้อสอบจะออกอะไร แต่อ่านไปเยอะก่อนจะดีนะครับ ผมบอกแค่แนวทางแค่นี้นะครับ ใครไม่เชื่อหรือใครเชื่อ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ